สำหรับงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ เปิดผอบไปก่อน ปู่ให้มาสองผอบ
สองผอบ
นี่สองผอบเปิดอะไรก่อน
มันคือมีมันมันคือมีมีอันน้อยอันใหญ่เถอะ
ฮะ อันนี้อันใหญ่
เออ
อันนี้อันน้อย
อันน้อยเถอะ
บ่บ่ซ้ำกันเด้อนี่
อบประซ้ำกัน
ปู่เอา สายสิญจน์เนาะ
ครับ
ฝ่ายผูกไว้อย่างดีเลยนี่ เดี๋ยวจะเปิด ให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวเพิ่น โอ้
เอา ดังบ๊อบเลยพี่น้องเลย
เปิดแล้วพี่น้องเปิดแล้วเปิดแล้วนี่
ฮะ
ข้างในมีอะไรเห็นปะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี ทุกกล้องทุกตัวก่อน
ทุกกล้องทุกตัวทุกช่องนะครับตั้งไส้ล่าอยู่นะครับพี่น้อง
<laughs> ทุกช่อง อ่ะเพราะว่าเพิ่นก็รอคือกันเนาะ
ครับพี่น้องเพิ่นกระทาอยู่
ตอนนี้ก็
นะครับ
แปดโมง
เวลาแปดโมงเลยเด้อพี่น้องแปดโมงน้อยๆแล้ว
อ่ะแปดโมงพอดีเนาะ
นะครับผมสำหรับแนวทางพระอบนี่ก็เป็นครั้งแรกเนาะที่ปูให้
แมน
นะครับหลังจากที่เพิ่นให้ซองรวยรวยรวยหรือว่าซองหาหมื่นก็ดับไปแล้ว
ครับ
ปิดตำนานไปแล้วซองมีแต่เลือกซองรวยรวย มือนี่นะครับก็เป็นพระอบครับเนาะที่ปูให้มา
พระอบพระอบรวยรวยรวยให้กัน
เออพระอบก็รวยรวยรวยนะครับพี่น้องจากที่รวยตัวใดเป็นใดจังใดก็ คอยเบิ่งพร้อมกันเนาะครับพี่น้องว่าอยู่ในนี่สิมีตัวใดเนี่ย ยังพอมี พ้นหูจากคนนะครับผูกสายสิญจน์ไว้อย่างดีนะครับพี่น้องนี่
สอง
อ่า
สองนี่ สองนี่ต้องรออีกสามเดือนนะพี่น้อง เที่ยวนี้ปู่เลยให้พระอบมาก่อนแต่ว่า สองนี่รออีกสามเดือนน่าจะเป็นเดือนธันวาเนาะ
สามเดือน อันยกขึ้นมึงเนี้ย
น่าจะประมาณเดือนธันวาแต่พระอบนี่
เออ
ของเดือนนี้นะครับ
ปันนั่นบ่ เดือนนี้เดือนหนึ่ง
ก็
เดือนสิงหา
สามเดือนเนี่ย
สิงหาสิงหาแล้วก็ไปตุลา
สามเดือน อ่า
ตุลาพฤศจิกา ธันวาพอดีหนึ่งธัน
ธันวาเหรอ
หนึ่งธันวา
ประมาณประมาณงวดวันที่หนึ่งธันวา
เออมาหนึ่งธันวาเด้อพี่น้องพบพ่อกัน
พี่พี่น้องก็ต้องรอไอ้ ซองเนาะ
ครับสองรวยๆ
ซองรวยๆ สำหรับงวดวันที่หนึ่ง อ่ากันยายนนะครับ เปิดผอบไปก่อน ปู่ให้มาสองผอบ
สองผอบ
นี่สองผอบเปิดอะไรก่อน
มันคือมีมันมันคือมีมีอันน้อยอันใหญ่เถอะ
ฮะ อันนี้อันใหญ่
เออ
อันนี้อันน้อย
อันน้อยเถอะ
บ่บ่ซ้ำกันเด้อนี่
อบประซ้ำกัน
ปู่เอา สายสิญจน์เนาะ
ครับ
ฝ่ายผูกไว้อย่างดีเลยนี่ เดี๋ยวจะเปิด ให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวเพิ่นจะว่าลีลาอีกละ <laughs> ลีลาจังไม่เปิดทันทีหรือว่าบ่ฮู้เด้อครับตอนนี้ว่าพระอบอันใหญ่อันน้อยหมายถึงอันใดเปิดอะไรก่อน
ครับ ฮะ
เปิดอันไหนก่อน
เปิดอัน
ผอบหน่อยกันบ่
เปิดอันน้อยแล้ว
เปิดอันน้อยติ
หน่อยก่อนแหละ
ครับเปิดอันน้อย
อันใหญ่วางไว้ก่อนเนาะ
อันน้อยวางไว้ก่อนเปิดแล้วบ่
เอ้า
ตอนนี้แปดโมงห้านาที
เตี้ยเอา
ครับ
พี่น้องสิบ่ให้บ่ <laughs>
เปิดไปเว้าไปก็สิพอดีละมั้ง
อีกสี่นาทีเนาะ
เออ
เออทั่วทั่วพี่น้องสิได้เบิ่งอีกเพราะว่าเฮาถ่ายแล้วเฮาก็ต้องไป ตัดต่อลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกก็สิบ่ได้ตรงเวลาที่เปิดเนาะ
ครับ ครับ
โอ้
เอา ดังบ๊อบเลยพี่น้องเลย
เปิดแล้วพี่น้องเปิดแล้วเปิดแล้วนี่
ฮะ
ข้างในมีอะไรเห็นปะ
มีแต่กระดาษแล้วนั่น
กระดาษไหนโอ้เอาวางไว้นี่ก่อนเดี๋ยว
เงินตัวนั้นเงินเงินแล้วมา สิมีตัวใดกับพี่น้องพิจารณาเอาเด้อนะครับพี่ขอพิจารณาเอา ปู่ก็บอกแล้วนะครับเนาะ
โอ้
หึเป็นจังไดสาธุเอา
โตบอกยังไงบ่ได้เขียนให้พี่น้องเบิ่งไหมหรอกยังไงบ่ได้เขียนให้พี่น้องเบิ่งไหมเลย
ฮะบ่
แอนแอนแอน
แอนนั่นแอน
อย่าลีลา
เอาพึบเลยไหมเอาเฮ็ดแห้งๆพึบเลยไหม
เบิ่งยังสี่ก่อนเนี่ย
เอาใส่
นี่
เอามันก็มีหกกับ หกเก้าที่นั่น
นี่
เอาเอา
<laughs> เดี๋ยวจะให้เบิ่งเต็มเต็มบัดนี้
คือ เอาเฮ็ดเอาไรไหมเอามันไรไหมเบิ่ง
เอาไรไหม
ว่าอันเฮ็ดเมื่อกี้คือถือกระท่าเด้
เนี่ย
นั่น
เนี่ย
ใส่
นี่
เออ
อีหยังเนี่ยมือบังบ่
หก
หกยัง
หกเก้า
จับคู่ไหม
เอาพลิกข้างมาไม่เรื่อง
พลิกขางมันว่าเป็นหกป่ะนี่
เอาเป็นยังไงเนี่ย
นี่
เอา
ห้าอย่างเนี่ย
เป็นหา
เอาก็เป็นหาเจ็ดศูนย์สั่นเอาให้ดีๆเบิ่งเนี่ยนะ
เฮ็ดดีๆ
ให้ดีๆ
เบิ่งเต็มเต็ม
เบิ่งเตรียมให้มันถูกต้อง บับนั่นเอาพี่น้อง
อ้าว
นี่พี่ขอเด้อ
งวดวันที่หนึ่งกันยายน
ครับ
น่าจะเป็นสองตัวเนาะอันนี้เนาะ
น่าจะเป็นสองตัวนะ
สองตัวล่าง
พี่น้องก็กลับหัวนำเด้อ
เอา
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
ผู้ผู้คน
อ่า
ผู้คนลงทุนเพิ่นก็สิหูอยู่ละมั้งหกกับเก้า
อัน ขึ้นใต้ขึ้นเทิงนำเด้อพี่น้องเด้อก็จะซื้อเครื่องงวดที่ผ่านมา <laughs> นะครับซื้อ
งวด
งวดหกเจ็ดบางหันเนาะ
ซองรวยรวยรวยนะ
เออซื้อแต่ข้างล่างพันนะโอ้ย
ซื้อได้กันล่างกับบ่ถือซ้ำ
ครับ
เนาะอ่ะโอเคเนาะ
ครับ
อันนี้ หกห้านี่จังได๋
หก
จับคู่ได้บ่
บอจับแล้วก็ซ้ำนั่นแล้ว
หกห้าแล้วก็หกเก้าแล้วก็เจ็ดศูนย์นี่บ่
อืม ก็ซีแมนซ้ำนั่นตัว
ซ้อนนั่นแหล้ว
อืมบ่บ่แม่นอันนี้วิ่งวิ่ง
มีสามหางบ่น่าจะวิ่งนะ
โอเค
ครับ
เอาเอาพี่น้องไปพิจารณาเอา
ครับ
อ่ะเดี๋ยว
ใส่ไปขึ้น
ใส่ไปขึ้นก่อนโอ้ปูเราพับอย่างดีมือนั้นเรานั่งเขียน
นั่งเขียน
มือมือเขาไป คุยเรื่องซ้อมเนาะปูบอกว่าอ่ะ
แต่ว่า
ปิดไปขึ้นนะพี่น้องอันน้อย
แต่ว่าปูให้เปิดเวลาแปดโมงเช้าเก้านาทีพี่น้องจำคำนี้นำเด้อ
เอออย่าลืม
ครับ
เที่ยวเที่ยว
เขาบ่ได้เขียนเด้บ่ได้เขียนบ่ได้เขียนไว้เขาบ่ได้เขียนเพิ่มหรอก
บัวเที่ยวเที่ยวเปิดเที่ยวเปิดซ้อมตะกี้เราก็บอกให้เปิด หกโมงเย็นเจ็ดนาที
เจ็ดนาทีเออ
ออกหกเจ็ดพี่น้อง
เออ
<laughs> แต่ว่านั่นปูเขียนมาให้พร้อมเลย
ครับ
หกเจ็ด
ที่แรกว่าเราเปิดหกโมงเช้าเก้านาทีเนาะ
อ่ะต่อไปโฮปไง
อ่ะ อันนี้อันใหญ่เด้อ
นี่อันไหน
อันน้อยเปิดไปแล้วนะครับ
นี่อันไหน
อันนี้อันใหญ่อันใหญ่ โอ้ยางเนี่ย
เอา
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
บับมาพี่น้องเอาลุ้น
มา เปิดแล้วครับนี่ฝา ฝาเป็นธรรมดาเลยมียันผม
มียันพร้อมดิ
มียันผม
มา
พระอบ
บัดนี้สิเป็นสามตัวดีเนาะ
เอ้ยสั่น
สั้นดิ
<laughs> เดี๋ยว เปิดแล้ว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 พี่น้องรอลุ้นรอลุ
เอาลุ้นลุ้น้เบิบ
น โอ้ยอันนี้เขาเขียนตัวน้อยแต่น้อยบาทโอ้บ่น้อยดอกบ่น้อย
เบิบ หน่อย หน่อยบ่
บ่น้อยโอ้
เอา เอาอย่าเบิ่งแต่เจ้าของให้คนอื่นมาเบิ่งนำเนี่ย
เดี๋ยวพี่น้องสิได้
ตี
ย่านพี่น้องบ่ได้เอาเอาเอาพี่น้องได้เบิ่งคือเก่าล่ะ
เออ เอา
อดอดทนรอจักน้อยหนึ่งเนาะ อ่ะ
อีหยังนี่
ไม่หยังอ่านให้ฟังหน่อย
เจ็ดเจ็ดห้า ตัวบักใหญ่เลย
สี่ เก้าแปด
ข้างล่างตัวน้อยสี่เก้าแปดสี่เก้า
เลขยังไง
สี่เก้าแปด
แปด
สี่เก้าแปดกับแปด
อ่า
นาฬิกาเก้านาทีนี่เด้เนี่ย
นั่นบ่
นี่เด้
อ๋อ
เกี่ยวกันบ่
น่าจะเกี่ยวอยู่เนาะ
เขาก็ต้องเขียนเพิ่มดอกก็สั่นเอาตัวนี้
บ่มีเน้นตัวใดเด้อครับพี่น้อง
บ่หูเด้อปูให้มาสิอันนี้เป็นพระอบอันใหญ่
ครับ
อันใหญ่
บ่ให้บ่ให้เน้นตัวใดเฮาบ่เน้นตัวใดเนาะ
อันใหญ่
เพิ่นเขียนให้ซ้ำนี้เฮาก็ซ้ำนี้ล่ะ
อืม
ให้พี่น้องไปตัดเอาเอง
อืม
ให้ไปตัดเอาเองนะครับเจ็ดเจ็ดห้ากับสี่เก้าแปดนะครับสำหรับเลขพระอบปู่สถานธรรม
ตัดเอาเอง อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะพี่น้องเอาไปพิเคราะห์พิจารณาเด้อนะครับ
โอ้เปิดอีกรอบคนเลย
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เอาเอาเอาอันน้อยกับอันใหญ่มาใส่กันทุกคน
ครับ อย่าลืมนะครับแปดโมงเช้าเก้านาที
นี่ นี่อันน้อย นี่อันน้อย
นี่อันน้อย อันอันใหญ่
อันนี้อันใหญ่
เอาครบแล้ว
อันนี้พระอบใหญ่ อันนี้พระอบเล็ก
เดี๋ยว
มีสองอันเด้อปูให้มา
นิ่ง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 ให้ผมประกาศให้ผมประกาศเพิ่นฟังก่อน
อันนี้นี่ อาประกาศ
สามตัวนะครับเจ็ดเจ็ดห้าแล้วก็มีอยู่ข้างใต้นั่นสี่เก้าแปด
อ่ะ
ส่วนฝั่งนี้มีหกห้า หกเก้ากับเจ็ดศูนย์
อืม อืม
อ่ะพี่น้อง เอาไปพิเคราะห์พิจารณาหยิบจับกับสลากกินแบ่งในงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเอาพี่น้องเอาไปพิเคราะห์พิจารณาเอานะครับมักชอบก็จัดเด้อ
เป็น เป็นครั้งแรกนะครับเป็นครั้งแรก
ครับผม
ปกติปู จะใส่ซองให้เนาะ
ครับผม
แต่ว่าซองนี่ ตามตามกติกาสามเดือนครั้ง
สามเดือนครั้ง
อันนี้ก็ได้พระอบก็ดีใจแล้วล่ะพี่น้องงวดนี้
ครับผม
เอางวดต่อไปจะกู้สิให้หรือบ่ให้ก็คอยรอติดตามอีกเทื่อนึง
ครับ
ส่วน งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ปูให้เป็นพระอบมาเนาะอ่ะมักชอบจงคอยเอาเด้อพี่น้อง
ครับผม
เป็นแนวทางนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ